อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Ghost Pantip จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่องที่หนึ่ง มอดังในโคราช วันนั้นเป็นวันพระช่วงตีหนึ่ง ผมกับเพื่อนคิดอยากไปกินตี๋น้อยในเมือง เลยเลือกใช้ทางข้างมอที่เป็นลูกรัง เพราะทางในมอตรวจบัตร วันนั้นผมเป็นคนขับ ผมไปกับเพื่อนสองคน แล้วจู่ๆ เพื่อนผมก็พูดขึ้นมาว่า ไปทางนี้จริงเหรอ ผมเลยตอบว่า อืม จากนั้นผมได้ขับไปสักระยะหนึ่ง ผมเจอเงาสีขาวตะคุมๆอยู่ข้างกำแพงมอ พอผมขับผ่านสิ่งที่เจอคือ ผู้หญิงผมยาวชุดขาวเลอะๆ ยืนมองพวกผมสองคนอยู่ ตอนนั้นผมคิดในใจ ถ้าเพื่อนรู้เราต้องได้กลับหอกันแน่ๆ หลังจากที่เสร็จธุรกิจในเมือง ผมเลือกใช้เส้นทางเซฟวันกลับมอ ผมได้ผ่านต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่มีศาลอยู่ใต้ต้นไม้ ศาลตรงนั้นเป็นทางสามแพร่ง จู่ๆหมาก็หอน ผมเลยคิดในใจ ใช่ใช่ไหม เพื่อนผมเลยพูดขึ้นมาว่า บิดกูไม่ไหวแล้ว มันตามเรามา ดอกกลับถึงหอ มีเพื่อนในมอทักมาว่า ตีสองสามไปไหนกันมา รถคันเดียวนั่งตั้งสามคน ผมเลยแบบ ฮะ พวกกูไปสองคนไปกินตีน้อยมา เพื่อนคนนั้นเลยพูดว่า สามคน กูเห็นจริงๆ คนขับ เพื่อนชื่อเอนั่งกลาง ผู้หญิงอีกคนนั่งท้าย ผมกับเพื่อนขนหัวลุกสู้ พอเอาเรื่องนี้ไปเมาส์คนในมอ คือจุดตรงปตสี่ไปปตหนึ่งทางเส้นนั้น คนเจอเยอะมากครับ เรื่องที่สอง หอสิบห้าโซนบน วันหนึ่งช่วงตีสี่ ผมกำลังไปร้านเหล้าปตหนึ่ง โซนรั้วหน้าหอ ผมเห็นผู้หญิงใช้ชุดไทย เดินถือชฎา แล้วนางหันมามองด้วยหน้านิ่งๆ ด้วยความที่ผมเป็นคนเห็นเรื่องแบบนี้บ่อยอยู่แล้ว ผมเลยไม่อะไร พอตอนกลับช่วงตีสอง ผมก็ยังคงเห็นหน้าจุดเดิม แต่รอบนี้ไม่มีหัว เพราะมือข้างซ้ายถือหัว แล้วเขาก็เหมือนจะไม่มีขา ลอยตามรั้วหอ จนผมขับมาได้ไกลประมาณหนึ่ง ปรากฏว่าเขาได้ยืนอยู่กลางถนน คือแบบเขาน่าจะเตือนให้อ่านหนังสือช่วงสอบ เรื่องที่สาม หอสิบห้าโซนล่าง เข้าหอเพื่อนผมได้สังเกตว่าประตูห้องของเพื่อนผมมียันติดอยู่ ซึ่งเพื่อนผมได้เดินทั่วโซนล่างหมดแล้ว ไม่มีห้องไหนมียันนอกจากห้องนี้ ตอนแรกเพื่อนผมก็ไม่ได้อะไร พออยู่ไปสักพัก มันมีวันหนึ่งเพื่อนอีกสองคนนอน แล้วเพื่อนผมได้นั่งอ่านหนังสือจนถึงประมาณตีหนึ่งตีสอง เพราะตอนเช้ามีสอบอยู่ อยู่ดีๆก็กลิ่นธูปลอยมาแต่เข้าจมูก ซึ่งตอนแรกก็คิดในใจว่า ใครมาจุดธูปอะไรตอนนี้ จู่ๆเสียงน้ำในห้องน้ำก็ไหล เพื่อนผมเลยลุกขึ้นไปปิดสักพัก ก็ไหลอีกรอบ จนเพื่อนทั้งสองคนเลยลุกตื่นแล้วถามว่า เปิดน้ำทำไม เพื่อนผมว่า กูไม่ได้เปิด มันเปิดเอง สักพักเพื่อนอีกสองคนเลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว จู่ๆของที่อยู่บนโต๊ะก็ตก จากนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดัง ปั้ง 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 แล้วเพื่อนในห้องตอนนั้นก็กลัว สักพักก็ดัง ปั้ง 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 พอถึงตอนเช้า เพื่อนของผมเลยสังเกตว่า ยันที่หน้าประตูห้องหลุด จึงได้ติดเข้าไปใหม่ แล้วหลังจากนั้นก็ได้แค่กลิ่นธูปและเสียงคนเดินอยู่บ่อยๆ